สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชม อุดมฟาร์มไส้เดือนนะครับซึ่งก็ทำเกษตรผสมผสานนะครับช่วงนี้ วันนี้ก็จะมีพาไปชมการเลี้ยงแหนแดงนะครับ ไปชมกันได้ครับ สวัสดีครับคุณหม่อมครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ก็จะมาสอบถามเรื่องแหนแดงนะครับเห็นทำเรื่องแหนแดงอยู่นะครับ
ครับผมก็ อุดมฟาร์มเรา ดำเนินการมาได้หนึ่งปีนะครับก็มองหาตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่จะตอบโจทย์เกษตรกร นะครับอีกอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแหนแดงครับตัวนี้มาแรงมากเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับก็เลยเป็นตัวเลือก ที่ดีนะครับที่ทางอุดมฟาร์มเนี่ย ได้มีการทดลองเลี้ยงแหนแดงแล้วก็จำหน่ายให้กับกลุ่มเกษตรกรนะครับ
คือมันมีประโยชน์อะไรครับเราถึงเลี้ยง
แหนแดงเนี่ยมีประโยชน์เยอะมากนะครับแหนแดงเนี่ยถ้าเกิดเราเอาไปทำปุ๋ยพืชสดเนี่ยจะช่วยในเรื่องของไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนจะสูงนะครับช่วยในการเจริญเติบโตของพืช นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะมีกลุ่มเกษตรกรที่ทำปศุสัตว์นะครับเลี้ยงปลาเลี้ยง ไก่ไก่พันไข่เลี้ยงเป็ดนะครับเลี้ยงกบ ได้หมดเลยนะครับเป็นอาหารสัตว์ครับโปรตีนสูง
เป็นอาหารโปรตีน อาหารโปรตีนให้สัตว์
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับ แล้วการเลี้ยงนี่ ลงทุนเยอะไหมครับส่วนบ่อเท่านี้นะครับทางนี้
ถ้าบ่อนี้นะครับ บ่อนี้ พันหนึ่งร้อยบ่อนี้จะอยู่ที่ประมาณไม่เกินสองพันบาทนะครับ
ครับไม่เกินสองพันเนาะประมาณสองพัน
ใช่ครับ ประมาณสองพันครับ
แล้วเรา เอามาจากไหนครับแหนแดง
แหนแดงนี่เราจริงๆแหนแดงมันเป็นพันธุ์อะซอลล่าไมโครฟิลล่านะครับของกรมวิชาการเกษตรก็นำพันธุ์นี้มาจากเครือข่ายนะครับกลุ่มเครือข่ายของ Young Smart Farmer ครับของจังหวัดยโสธรเรานะครับก็
ครับอ๋อ แล้ว คือถ้าคนจะไปเลี้ยงนี่เขาต้องทำยังไงบ้างครับ
ถ้าคนไปเลี้ยงนะครับแรกๆเลยก็คือการเตรียมนะครับเตรียมบ่อ นะครับเตรียมบ่อปรุงน้ำให้ได้ก่อน
อืม
ครับผมเราต้องปรุงน้ำให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราซื้อแหนแดงไปแล้วถ้าน้ำเราไม่ได้แหนแดงเราก็จะไม่ขยายนะครับหรือไม่ก็ตายไปเลย
อ๋อเรื่องปรุงน้ำแล้วทำไงครับปรุงน้ำ
ครับผม ปรุงน้ำเราต้องใส่อินทรีย์วัตถุนะครับก็คือเป็นขี้วัวขี้วัวแห้งบ้านเรานะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าบ่อเรามี ความจุน้ำเท่าไหร่กว้างคูณยาวเท่าไหร่
เอาน้ำธรรมดาแล้วก็ใส่ขี้วัวใส่อะไรเข้าไป
นะครับ ใช่ครับเราเราเราจะหมักขี้วัวไว้ประมาณสักสองคืน นะครับใส่น้ำนิดหน่อยนะครับพอใส่น้ำพอให้ท่วมกองขี้วัว นะครับ สักสองคืนเพื่อให้ขี้วัวนี้มันออกนะครับออกมา ในระดับหนึ่งเราก็ปล่อยน้ำเข้าไปนะครับสูงประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบเซนติเมตร
ครับ
นะครับแล้วก็ใส่ดินนะครับใส่ดินเข้าไปด้วย นะครับองค์ประกอบก็จะมีเรื่องน้ำนะครับเรื่องการปรุงน้ำเรื่องดิน แล้วก็เรื่องของแสงนะครับอย่างที่เห็นก็คือจะมีมีสแลนมุงนะครับที่ เนื่องจากว่าแหนแดงเนี่ยเราไม่ควรที่จะให้โดนแสงมากเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน
ครับอ๋อ
นะครับ ไม่ไม่ฉะนั้นแล้วมันจะเป็นมันจะออกสีแดงนะครับมันจะไม่เขียวสด ครับอย่างอย่างที่นี่เราก็จะต้องมีการ มีการมุงหลังคาเพิ่มเติมให้กับแหนแดงด้วยนะครับ
แล้วลูกค้าที่ซื้อตอนนี้เป็นลูกค้าไปทำพันธุ์ต่อหรือเอาไปใช้งานเลยครับ
ส่วนใหญ่ที่สอบถามจะนำไปขยายพันธุ์ต่อ
ขยายพันธุ์นะครับ
ครับ
ส่งกันทางไปรษณีย์ได้ไหมพวกนี้
ส่งได้ครับส่งได้
ส่งได้ใช่ไหม
ครับ
แล้วพร้อมที่จะให้ความรู้หลังการขายด้วย
ใช่ครับส่วนใหญ่ลูกค้าผมที่สั่งซื้อทาง Messenger ทาง Marketplace นะครับ ก็จะมีการให้ความรู้ก่อนนะครับให้ความรู้ทุกทุกคนเลยนะครับ
อืมขายยังไงครับถ้าเราจะไปลองเลี้ยงนี่เราเราต้องลงทุนเท่าไหร่ในการซื้อ แม่พันธุ์
อ่าจริงๆแล้วบ่อหนึ่งถ้าบ่อบ่อขนาดนี้นะครับยี่สิบเมตร อ่าหน้ากว้างเมตรแปดสิบเนี่ยตัวนี้ผมลงแค่สามกิโลนะครับ
สามกิโลเนาะ
ใช่ครับ
สามกิโลขายเท่าไหร่ครับ
ที่ อ่าที่ฟาร์มผมขายสามกิโลร้อยบาทครับ
โอ้ก็รวมกับค่า
กิโลละสามสิบห้า
ค่าของที่ ทำบ่อก็ประมาณสองพันเนาะ
ครับ
ครับก็จะเป็นสองพันหนึ่งร้อย
สองพันหนึ่งร้อยครับแค่นั้นครับ
แล้ว เก็บได้ รายวันเลยไหมครับนี่
อ่าตัวนี้ก็เป็นพืชมหัศจรรย์ครับเป็นเป็นเป็นรายได้รายวันเลยนะครับ
คือกี่กี่วันครับเราลงสามกิโลกี่วันเราเริ่มเริ่มเก็บได้
ห้าถึงเจ็ดวันครับแหนแดงนี่จะ เต็มเลยครับถ้ามันจะขยายเร็วมากถ้าเกิดน้ำเราได้
ห้าถึงเจ็ดวันแล้วก็เราก็เก็บขายได้เลย
ใช่ครับอย่างอย่างบ่อนี้ครับ บ่อนี้เมื่อสองวันที่แล้วผมตักขึ้นประมาณห้าสิบกิโล
ครับ
ค่อนข้างที่จะบางครับ วันนี้วันที่สองหลังจากที่ตักขึ้นมาดูมันเริ่มเต็มผิวน้ำอีกแล้ว
ครับห้าสิบกิโลโอ้ก็ได้เงินไวอยู่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
เดือนหนึ่งก็จะได้โอ้คืนทุนไม่ถึงเดือน
ก็ถ้าเกิดมีมีออเดอร์มาทุกวันทุกวัน
ครับ
น่า ไม่ไม่น่าจะเกินเดือนครับไม่น่าจะเกินเดือน
ครับ
ครับ
คือเราต้องเปลี่ยนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหม่ไหมครับหรือใช้ไปเรื่อยๆเลย
ใช้ไปเรื่อยๆเลยครับเราใช้วิธีการ สังเกตคุณเขาเรียกว่าสุขภาพของแหนแล้วกันนะครับ
ครับ
หนึ่งก็คือถ้าแดงมากรากสั้น นะครับสีไม่เขียวสด นะครับ ก็จะมีปัจจัยอยู่ประมาณสักสองเรื่องนะครับ
ครับ
เรื่องแรกก็คือ อาหารของเขาที่ให้ไปเนี่ยมันเริ่มจืดแล้วแหนแดงดูดกินอาหารหมดแล้ว
ครับ
เราก็ต้องเติมอินทรีย์วัตถุหรือว่าขี้วัวเข้าไปใหม่
ครับผม
ครับ ถ้าเกิด หลังจากนี้นะครับมันมันจะเข้าหน้าหนาวซึ่งแดดจะแรงมาก นะครับตัวนี้ก็มีผลครับเราก็ต้องต้องให้ร่มเงามันเพิ่ม ครับ
ครับผม ก็ขอช่องทางติดต่อด้วยครับเผื่อมีคนสนใจนะครับ
ครับช่องทางติดต่อนะครับติดต่อเข้ามาทางเพจอุดมฟาร์มฟาร์มไส้เดือนกุดชุมจังหวัดยโสธรก็ได้ หรือเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก เก้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า นะครับ
ยังไงผมก็จะให้รายละเอียดที่คำบรรยายใต้วิดีโอด้วยนะครับ ขอบคุณคุณหม่อมมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ